สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ขอบคุณเนเธอร์แลนด์นะคะ
FC นครสวรรค์
สวัสดีนะคะ
แม่เมื่อยทุกวันแต่ชุดก็เลิศทุกวัน ดูทุกวันเลยค่ะจากพิษณุโลกว่างสักวันจะไปกินที่ร้านนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้
ขอบคุณจ้า โอ้ยสูตรมันก็เห็ดยากก็เก่ง
คนหวยอ่ะ
มันว่ากันถอดออกต่อ ถอดเอาเมนูเก่งในเลนขายของด้วยสิบอกให้
You look beautiful. Oh, okay, thank you.
บ่หูน้ำเด้อ
Namaste. ไม่ต้องพูดว่า Namaste
เปว่าหยัง
สวัสดี
สวัสดีนะคะ
Namaste
นมัสเต
เออ FC สกลนคร
สวัสดีสกลค่ะ
สวัสดีครับแม่หอยน้องเก่งวันนี้แม่หอยสวยภารตะ เออ ต้องสั่นกระดิ่งให้เขาดูด้วย สั่นนั่นแหละ นี่นี่นี่นั่นแหละ ต้อง
เอาสิบ่ได้ต่ำเป็นเนาะก็สิมาสั่นแต่กระดิ่งอยู่นี่เนาะ
เอาก็ตามไปสั่นไปตัวเนาะ ใช่น้องวีนาไหมใช่ครับน้องดีจ้ะ
ใครลีนา
ไม่รู้จักอีก
ลีนาจังติ
แม่วีนาไม่ใช่ลีนา สาวแขกก็มาเต้นในแม่นั่นเขาบอก เขาให้เต้นแขกแล้ว สั่นไปด้วยดิ เออตำไปด้วยสั่นไปด้วย
โอ้ยมาหันต่ำเนาะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เหลือตำเหล่า
แม่นครับ
เหลือตำเหล่าไม่เผ็ดพริก2 เม็ดนะคะ
ใช่ตำเหล่าแล้วก็ข้าวแค่นั้น แล้วก็จบ
มีข่าวอีกอยุ่มันบ้าง
มีจ้า
จ้า
แม่สวยมากจากโคราช
ขอบคุณจ้า
FC สวีเดนค่ะ ชอบมากทั้งสองคน
อุ้ยสวีเดนสวัสดีสวีเดนนะคะ
ขอเต้นอินเดีย
เต้นมาท่านใดจ้าค่าต่ำ
พร้อมชิงมง แม่สวย FC จากแพร่จ้า จังหวัดแพร่สวัสดี
สวัสดีจังหวัดแป้
แต่มันเหมือนสาวแขกจริงๆ เพราะหน้าให้ผิวให้ ในตาแขกจ้ะ เนี่ย เออ ตาแขก <laughs> เหมือนเข้าทรงอ่ะ เหมือนแม่เหมือนคนเข้าทรงมากกว่า โอ๊ย
เขาทรงแบบไหนอีก
เอาคนทรงเจ้าแหม
เออเป็นสิตี
เออ
บ่หูเด้อแม่บ่เคยไปเบิ่งคน
ต้องวิ่งหลบเสาใช่ครับ วันนี้ต้องวิ่งหลบเสา เนี่ย นี่ เออ นี่ นี่
แขกนี่กับแปลกแล้วนะเก่งไปหาหลบต้นไม้ต้นไหลเนาะ
เนาะต้องวิ่งเนาะ
เออเขาทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
แล้วต้องมีเพลงทุกเรื่องเลยนะ ต้องมีเพลงมีอะไรทุกเรื่องเลย
เพลงอีบิตีอีบิตีอีบิตีเนี่ย
เพลงอี
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือข้าวเหลือข้าวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวดูแลข้าวตัวนี้ก่อนนะคะเขามี
เหลือข้าวเหลือข้าว